ท่านต้องตอบคำถามตรงนี้เพราะดิฉันต้องตอบคำถามประชาชนเพราะว่าดิฉันสั่งไปตั้งแต่ก่อนบ่ายสองว่าให้ SMS เตือนให้หมดทุกอย่างแต่ระบบไม่ออกก็เลยไม่ทราบว่ามันต้อง improve ตรงไหนเพิ่มเติมอีก การส่ง SMS ของเรานั้นช้านะคะแล้วก็ไม่ทั่วถึงอันนี้คือปัญหาซึ่งอันนี้เนี่ยข้อนี้ข้อแรกที่ต้องจดไว้ว่าเป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขเป็นอย่างแรกดิฉันทราบดีว่า Cell Broadcast มาช่วงเดือนมิถุนายนหรือกรกฎาคมที่จะทำให้สามารถส่งทีนึงแล้วมันกระจายไปได้ทั้งหมดแต่ทีนี้เนี่ยเรื่องการขอความร่วมมือกับเครือข่ายระบบสื่อสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นค่ายใหญ่ๆ เอ เอส จะเป็น True จะเป็นอะไรอันนั้นนะความร่วมมือมันสามารถพูได้ตรงไหนในเมื่อเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันขอความร่วมมือได้อย่างไรที่ว่าแสนสองแสนเนี่ยเป็นหนึ่งล้านอย่างรวดเร็วได้อย่างไรถูกไหมคะเพราะว่า SMS เมื่อถึงมือแล้วเนี่ยแน่นอนช่องทางอื่นๆที่สามารถสื่อสารได้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook หรืออะไรก็ตามทำกันอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่ไม่มาเนี่ยคือ SMS แล้วชาวต่างชาติที่เขาอยู่ด้วยนะคะการที่ซื้อซิมของไทยในระยะสั้นๆเนี่ยเรามีเตือนไหมภัยพวกนี้อันนี้ขอทางกสทช.กับทางปภ.ช่วยประสานกันอีกทีนึง ว่าสามารถ improve ตรงนี้ได้ยังไงเพราะว่า ท่านต้องตอบคำถามตรงนี้เพราะดิฉันต้องตอบคำถามประชาชนนะคะเพราะว่าดิฉันสั่งไปตั้งแต่ก่อนบ่ายสองว่าให้ SMS เตือนให้หมดทุกอย่างแต่ระบบไม่ออกก็เลยไม่ทราบว่ามันต้อง improve ตรงไหนเพิ่มเติมอีกท่านมีข้อแนะนำไหมคะแนะนำมาเลยว่าจะ improve ตรงไหนได้ในเมื่อก็มีการสั่งการจากทั้งมหาดไทย ทั้งนายกแล้ว มันต้องมันต้องเป็นยังไงได้อีกมีคนกลับบ้านไม่ได้แล้วก็ที่มีเสียงบ่นกันมากก็คือว่า เราต้องปิด บี ที เอส ปิดรถไฟเพราะว่าการเกิดแผ่นดินไหวปุ๊บเนี่ยมันมีสิทธิ์ว่าตรงรางหรือตรง ทางรถไฟเนี่ยมันมีสิทธิ์แยกแล้วไม่ปลอดภัยที่จะวิ่งถูกไหมคะ อันนี้ทำให้เราต้องปิดรถไฟทางรถไฟฟ้าและรถไฟใต้ดินถ้าสมมุติว่ามีเหตุการณ์แบบนี้นะคะไม่ต้องเป็นภัยธรรมชาติก็ได้เป็นเหตุการณ์ที่เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นใหญ่แบบนี้เนี่ยจะทำอย่างไรเตรียมไว้เลยตั้งแต่วันนี้ที่เส้นทางคมนาคมเนี่ยจะสามารถลิงก์กับทางสื่อสารของพี่น้องประชาชนได้อย่างไร ถ้าเส้นสมมติเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตรงสาทร และเส้นทางไหนบล็อกถนนไหนบล็อก ทางนี้ที่จะส่ง SMS เนี่ยบอกได้ไหมถนนนี้ปิดถนนนี้เปิดลงทางไหน เพราะเมื่อวานนี้ที่ได้มีการ ได้ติดต่อกับทางท่านผบสสทั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีคำ จะมี message ที่สามารถทราบได้อันนี้คือส่งกันส่วนตัวว่าถนนไหนปิดตรงไหนและต้องลงตรงไหนแทนอันนี้ค่ะขอให้เชื่อมต่อกันไว้เลยว่าเมื่อถ้ามันเกิดอัมพาตแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย SMS ต้องบอก ข้อมูลเหล่านี้ให้พี่น้องประชาชนทราบ